สบายดี พบกับ LT Vision อุโมงค์ทางรถไฟจีน ลาวกว่า 10 กิโล ขุดเจาะสำเร็จแล้ว อุโมงค์ยาว 10.7 กิโลเมตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายคุนหมิงนครหลวงเวียงจันทร์ที่เชื่อมต่อจีนกับลาว ขุดเจาะทะลุแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สร้างความคืบหน้าแก่การสร้างทางรถไฟสายดังกล่าว ซึ่งมีกำหนดเปิดใช้งานภายในสิ้นปีนี้ครับ อุโมงค์ซีซวนปั่นหน้าหรือ 12 ปันนา ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองจิ่งหง หรือเชียงลุ่งมณฑลอิ๋วหนานหรือยูนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน ทอดยาวลอดเขตรอยเลื่อน แม่น้ำหลานชางหรือล้านช้าง โดยการรถไฟแห่งประเทศจีน สาขาคุนหมิง ระบุว่าคนงานก่อสร้างต้องเผชิญกับสภาพทางธรณีวิทยาอันซับซ้อน ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา การรถไฟยังได้ระบุว่าการก่อสร้างสถานีและการวางรถไฟของทางรถไฟสายคุนหมิงเวียงจันทร์ในส่วนของประเทศจีนดำเนินการไปอย่างราบรื่นครับ ทางรถไฟสายดังกล่าวมีความยาว 1,000 กิโลเมตร ถือเป็นโครงการขนาดใหญ่ภายใต้แผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางหรือ BRI จะลดระยะเวลาการเดินทางจากนครคุนหมิง เมืองเอกของอิ๋วหนานไปยังนครหลวงเวียงจันทร์เหลือเพียงครึ่งวันครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี